สวัสดีครับ ผมปาล์ม Golf Master ครับ
ครับผมดำจาก Pro Golf Asia ครับ
ครับผมวันนี้ปาล์มก็อยู่กับพี่ดำนะครับ
ครับ
ด้านหลังของปาล์มก็คือแอป OnePutt นะครับ คือช่วงหลังๆเนี่ยปาล์มทำแต่ fitting ใช่ไหมครับ ก็จะไม่ค่อยได้ออกไป ข้างนอกซ้อมพัต วันนี้ปาล์มก็เลยอยู่กับพี่ดำผู้เป็นผู้พัฒนา
ตัว
เรียกว่า Putting Simulator โดยขนาดเนี่ยเรียกว่ากระทัดรัดมากนะครับ ให้พี่ดำดู
อยู่ในกล่องเท่านี้ครับแล้วก็มีคลี่ออกมาก็ขยายกว่ากล่องอีกนิดเดียวครับผม
โชว์นิดนึง ครับผมคือ device ตัวนี้เนี่ยเราก็จะวางลูกตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงเราวางลูกตัวนี้แล้วตรงนี้ด้านล่างกับด้านบนเป็นเซ็นเซอร์ ให้พี่ดำอธิบายเล็กน้อยก็ได้ครับว่าเป็นเซ็นเซอร์ยังไง
โอเคก็คือ จริงๆเราวางลูกนะครับที่ตำแหน่งเสร็จปุ๊บเราก็จะพัดนะครับให้ขนานกับตัวแนวของอุปกรณ์
ครับ
โดยตัวพอเราพัดเนี่ยตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเช็คเกี่ยวกับหนึ่งก็คือว่าความเร็วลูกเท่าไหร่ลูกเนี่ยไปซ้ายขวายังไงแล้ว angle เป็นยังไงเพื่อที่สุดท้ายเนี่ยตัวแอปเนี่ยจะมาคำนวณว่าลูกเราจะกลิ้งไปกี่หลานะครับแล้วก็เจอเนินมันจะเป็นยังไงเราอ่านลายฝึกการอ่านลายตรงนั้นด้วยครับผม
ครับ คือมีเนินเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับคือตอนนี้เครื่องอันนี้วางไว้อยู่ด้านล่าง เรียบร้อยวิธีการเชื่อมต่อยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกครับเปิดเครื่องนะครับพอเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บโหลดแอปมาเราเปิดแอปปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะ connect กันโดยอัตโนมัติด้วยบลูทูธนะครับก็แล้วเราก็เริ่มการซ้อมพัตได้เลยครับผม
ครับ แต่ก็คืออันนี้เรา set up iPad ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็
ครับ
iPad ต่อขึ้นจอ
ต่อ
ซ้อมพัตมีแบบไหนบ้างครับให้พี่ดำช่วยกดให้ดู
มีอยู่2โหมดเนาะอันดับแรกก็คือเราออกรอบนะครับอันดับที่2คือเราซ้อม
ครับ ซ้อมกันก่อน
กันก่อน
ซ้อมกันก่อน
นะครับเวลาซ้อมธรรมดามันก็จะมีอยู่3โหมดอย่างเช่นฝึกซ้อมตรงก็คือเป็นการฝึกซ้อมที่ระยะ1หลาเลยตรงๆเราต้องพัดที่ลง 1หลาอันนี้ก็คือเป็นวิธีการฝึกเบื้องต้นบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมน้ำหนักก็จะมีระบบที่คล้ายๆว่าโอเคเรา
ครับ
fix ละเราซ้อมพัตที่5หลานะครับซ้อมพัตที่10หลานะครับก็จะมีตัวเลือกให้เลือกหรือว่าบางทีเนี่ยเราจะต้องการที่จะฝึกซ้อมที่หลายหลายระยะอย่างเช่นเลือกเป็น1หลา2หลา3หลาให้มัน
ครับ
random
อ่าโอเค
นะครับแล้วเราก็ฝึกซ้อมตามนั้นโดยพวกนี้พอเราเลือกสมมุติว่าเราเลือกซ้อม3หลา1หลา3หลา5หลานะครับอันนี้คือให้เขา random จะเลือกได้2
ครับ
green speed ก็คือ green speed 9 green speed 11
9กับ 11มี2 speed ให้เลือก
ใช่ครับอันนี้ก็ทำให้
ครับ
วันพรุ่งนี้เราไปโอ้โหกรีนกระจกนะเราก็มีตัวนี้ละซ้อมได้
ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ปาไม่ออกบางกอกเพราะฉะนั้นพี่เลือก11ให้หน่อยครับ
11 นะครับ
เอาความ speed 11ครับ
ได้ครับที่3หลา5หลา
เอา1หลาก่อนเลยครับปาล์มชอบซ้อมใกล้ๆก่อนครับ
ได้ครับครับผม
อันนี้เราก็จะเห็นลูกอยู่บนกรีนนะครับแล้วก็ อันนี้คือไม่มีลาย
ไม่มีเนินไม่มี slope ไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับ
ตอนนี้ไม่มีเนิน ซึ่งถ้าคนดูด้านล่างก็คือ slope เนี่ยจะแบ่งเป็นสี นะครับถูกไหมครับ
ใช่ครับก็คือทางซ้ายเนี่ยสีขาวเนี่ยหมายถึงว่าตัว slope เนี่ยน้อยกว่า 0.8% นะครับสีออกฟ้าอ่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 0.8 ถึง 1.8% นะครับไล่ไปเรื่อยๆ
1.8%นะครับโอเค
ครับผมจนกระทั่งถึงสีม่วงนะครับซึ่ง
ครับ
ในบางสถานการณ์สนามจริงก็มีที่ slope เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวปาล์มลองพัด1หลานี่ก็สุดพรมพอดีโดยประมาณนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเชื่อมบลูทูธเรียบร้อยแล้วก็พัดได้เลยครับ
เรียบร้อยครับ
มีเสียงลูกลงหลุมด้วยนะฮะ
แสดงว่าลงครับเหมือนจริงมากครับผมทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคือพอเราพัตเสร็จเนี่ย
เหมือนจริงมากครับผม ครับ
ถ้าดูนะครับอันนี้คือโปรปาล์มออกไปทางซ้ายอยู่ 0.98 องศา
บอกด้วยว่าเราพัดตบหรือพัดเปิดนะครับ
อันนี้เราตบอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าตบอยู่นิดนึงที่ระยะ1หลาเนี่ยมันลงแต่ถ้าเกิดว่าระยะไกลกว่านี้อาจจะไม่ลงนะครับ
บอกได้ครับ ครับ เราลองกี่หลาดีครับ
อาจจะลองเป็น 3หลาคือ9 ฟุตนะครับ
มี 3 หลาครับ 9 ฟุต 9ฟุต กรีน speed 11 ครับ
speed 11 เหมือนเดิมนะครับ 9ฟุต 11 ที่จุดเดิม
แล้วก็ลูกกอล์ฟวาง ตรง จุดเดิมนะครับ3หลา โอ้ซ้ายนิดนึงครับเกี่ยวปากลูกนี้
อันนี้ speed 11 นะครับมันเลยอาจจะแรงเกินนิดนึง
ครับ โอเค
นะครับก็ โปรปาล์มตบซ้ายเหมือนเดิมเลยครับที่
ครับ
0.91 ใกล้เคียงเดิมมาก
ครับ
จริงๆข้อมูลเนี่ยเราถ้าเกิดว่าโปรปาล์มพัตไปหลายลูกครับเราสามารถดูเป็น stat ได้นะครับว่าเฮ้ย
โอเค
เราพัตมา10ลูกเนี่ย เราตบซ้ายหมดเลย10ลูกอันนี้
ว่า tendency เราเป็นยังไงถ้า
เราก็ต้องหาทางปรับปรุงแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราดูเป็น
ครับ ครับ
bird eye view นะครับว่าเฮ้ย
โอ้ มี bird eye view ด้วย
ตรงจุดที่เราเบ้ไปเนี่ยเราเบ้ไปยังไงจากหลุมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการช่วยในการฝึกซ้อมเบื้องต้นนะครับ
ครับ มีโหมดซ้อมอันไหนอีกครับ
มีโหมดถ้าเกิดว่าอันนี้ก็คือเป็นการซ้อมแบบเป็นระยะแบบกรีนเรียบนะครับหรือเราจะไปเล่นแบบออกรอบนะครับ
โอเค
ตัวออกรอบเนี่ยก็คือเป็น simulator เต็มตัวเลยนะครับว่าอย่างตรงนี้จริงๆคือออกแบบไว้บางทีเราอาจจะอยากเล่นกับที่บ้านคนในครอบครัวหรือว่าชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะครับก็สามารถทำได้เป็นเล่นคนเดียวเล่น2คนก็แล้วแต่เลย
ครับ ใช่ ได้มากถึง4คน
ได้ถึง4คนนะครับที่เขียนไว้ตอนนี้
ครับ แต่นี่ข้อดีจุดหนึ่งที่อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงคือใช้พื้นที่น้อยมาก เราแค่ต้องการพื้นที่วาง Putting Simulator อันนี้นะครับ ผมว่าประมาณเมตรคูณเมตรก็พอแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะอยู่คอนโดอยู่ห้องนั่งเล่นเราก็วางไปแล้วก็ต่อขึ้นทีวีก็ได้ครับ แล้วก็ชวนเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องมาเล่นด้วยกันได้
ครับผมใช่ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆพอเราซ้อมเสร็จจริงๆก็สามารถเก็บใส่กล่องได้นะครับไม่ได้กินที่เลยพอเก็บใส่กล่องเรียบร้อย
ครับ ครับ
แล้วทีนี้คือถ้าอย่างเป็นพรมซ้อมพัตปกติเนี่ยเวลาที่เราพับเก็บเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาว่ามันยับมันไม่เรียบแล้วทำให้บางทีเราไม่แน่ใจเรื่องการใช้งานของมันอันนี้ก็ใช้เซ็นเซอร์ในการ
ครับครับ ครับ
detect นะครับก็จะค่อนข้างมั่นใจในจุดนั้นครับผม
ครับ
ทีนี้เราลอง
เราออกรอบ
ออกรอบกี่คนดีครับด้วยกันเลยหรือว่า
ครับ เอา ลองด้วยกันก็ได้ครับ แล้วก็เล่นสักประมาณ 3 หลุม
2 ได้ครับผม เดี๋ยวเล่นกัน 3หลุมนะครับเล่นเป็น 2 คน
โดยประมาณ ครับ two players
two player โอ
อันนี้คือ้เราเหมือนตีมาอยู่บนกรีนแล้ว
อยู่เป็นกรีนเรียบร้อยครับ แอปเนี่ยนะครับ คือมันจะ random ตำแหน่งเริ่มของแต่ละหลุมเนี่ยเรา
ครับ
random ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็
ครับ
2 คนเริ่มจุดเดียวกันจะได้แฟร์ๆนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ถ้าเราดูเป็นภาพมุมสูงเราเพื่อที่เราจะได้ดูว่าให้กรีนเป็นแบบไหน
อ๋อ เราก็จะเห็นว่า
ภาพรวมเราก็จะเห็นละ
slope คือมันจะไหลลงไปหาหลุมถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะอันนี้มันคือเหมือนไหลไหลเข้ามาหาหลุม
ใช่ครับ
ธงปักอยู่ในแอ่ง
ตอนนี้คือหลุมธงอยู่ที่แอ่งนะครับ
ครับ
จริงๆ ตัวนี้ก็จะมี random ในอย่างที่เมื่อกี้อธิบายไปเกี่ยวกับเรื่องการว่ากรีนเอียงซ้ายเอียงขวานะครับอย่างตรงนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยช่วงใกล้ตัวเราเนี่ยเอียงลูกมันวิ่งจากซ้ายไปขวาเนาะ
ครับ โอ้ อันนี้เอียงเอียงเยอะอาจะเห็นซ้ายค่อยๆไหลมาขวานะครับ
เอียงเยอะด้วย นะครับ
แล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะไหลไปด้วย ไหลไปทางนี้
ใช่ถือว่าลงเนิน ถือว่าลงแอ่งกระทะ
คือถ้าคนที่เล่นเกมกอล์ฟอยู่แล้วก็จะดูง่ายนะครับ เราก็จะเผื่อลายซ้ายทางลง
ครับ
นิดหน่อยนะครับ
ทีนี้คือถ้าเกิดว่าอย่างหลุมนี้เขาสมมุติที่ 25 ฟุตมันอาจจะไกลไปเราอาจจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้
25 ฟุต ครับ
เพราะว่าประเด็นคือตำแหน่งช่วงใกล้ๆเนี่ยแหละสำคัญ
มีเดินเข้าไปอีก ใช่
เราเห็นละไกลสีขาวหมด ใกล้ไม่ค่อยมีลาย ดังนั้นลายมีแค่ตรงใกล้ๆแถวๆใกล้ธงไม่ค่อยมีลายมีลายแค่ตรงใกล้ตัวเรานะครับ
ครับ
แต่ว่าลงเนินเนี่ยลงเนินต่อเนื่องไปหมดเลยนะครับ
อ่า
เพราะว่าเป็นสีฟ้าแล้วก็วิ่งไปหาธงใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ดังนั้นเริ่มที่โปรปาล์มให้ลายเท่าไหร่ครับ
ครับคือเราสามารถเดินไปดูได้เหมือนออกรอบจริงเลยนะ
จะให้ซ้าย ใช่ครับ
อันนี้มีซ้ายทางลง25 ฟุต ก็เราจะให้ซ้าย1วงกิฟครับ
หนึ่งวงกิฟหนึ่งวงกิฟเท่ากับกี่
เอไม่แน่ใจ
หนึ่งวงกิฟมันคือ
<laughs> หนึ่งวงกิฟกี่นิ้วครับ คอมเมนต์กันได้ครับ
จำไม่ได้ละหนึ่งวงกิฟหนึ่งวงกิฟคือจากตรงนี้เนาะ
หนึ่งวงกิฟก็ let's say ประมาณ20 นิ้วแล้วกันครับ ฟุตครึ่งนิดๆครับคร่าวๆ
20 นิ้วนะครับ
คือเราก็แค่ใช้เอามือเลื่อนจุดเล็งนะครับ
เลื่อนเราปาดซ้ายปาดขวาที่หน้าจอนะครับ20
ครับ
นิ้วก็คือ1ฟุต8นิ้วนะครับ
1 ฟุต 8 นิ้ว เราก็ซ้อมพัตต์ก่อนครับ
25 ฟุตพัดลงเนิน
โอเค25 ฟุตพัตต์ลงเนิน หลุมละ20ดีไหมครับ
โอ้โห ผมก็ต้องให้ต่อครับถ้าอย่างนั้น <laughs> พอเวลาที่เราพัตเนี่ย
ครับ
หน้าเราก้มอยู่ใช่ไหมครับเราจะไม่เห็นว่าลูกมันกลิ้งเป็นตามที่เราวางแผนไว้ไหมผมตรงนี้ก็เลยทำเป็นว่าต้องกดปุ่ม
อืม
go เนาะลูกมันจะวิ่ง แต่ว่าจริงๆตรงนี้เอาออกได้ในเมนู setting นะครับ
ครับ ครับ อันนี้ให้พี่ดำอธิบายตรง setting นิดนึงนะครับ
ได้ครับ ก็คืออย่างที่เมื่อกี้ตอนที่เราออกรอบนะครับ มันจะมี
ครับ
option ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
ครับ
จะเป็นว่าเราต้องกดนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็ออกได้นะครับ
อืมครับ แล้วก็ deselect มันได้เลย
อันที่ 2 ก็คือเรื่อง grip นะครับโอ้โหอันนี้คืออย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราต้อง
ครับ
tap in เราก็อาจจะ
ก็คือ
มี grip
18 นิ้ว
18 นิ้วจะเป็น grip
ครับ ก็คือฟุตครึ่ง
อันดับที่ 3 ก็คือเมื่อกี้เล่นกัน 2 คนโอเคเราเห็นกันเบื้องต้นเฉยๆว่า
ครับ ครับ
15 1.5 องศาทางขวามือนะครับ
ครับ
ทีนี้แต่ว่าไอตอนพัตจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหลอกเพื่อนเราพัตตบเนี่ยเราก็ซ่อนข้อมูลได้นะครับอันนี้
เราก็ซ่อนข้อมูลไว้
ก็จะซ่อนข้อมูลสำหรับเวลาที่เราเล่นโหมดหลายคนนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นคนเดียวมันก็ยังโชว์ผลตามปกติ
นะครับ ครับ โอเค
นะครับผมก็เป็นในโหมด
ครับผม
option ที่เราเซตไว้ครับผม
ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเราก็กด go รูปก็วิ่งไปโอ้โห
เกือบกิฟฮะ
โอ้โห โอ้โห
ให้หรือยังครับลูกนี้ใกล้ถือว่าใกล้มาก
จริง อันจริง set grip ใน setting ได้เหมือนกันผมรู้แล้วครับคือจริง
เลยสนุกดีเหมือนกันครับ
ๆคือเพื่อนเราจะเห็นนะครับว่าเราเล็งเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เห็นลายนิดหน่อย
เห็นลายนิดหน่อยแล้วเมื่อกี้ หลังจากให้ลายเสร็จปุ๊บเนี่ยคือผมก็จะเห็นว่าโปรปาล์มตีตบนิดนึงใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่า เราจะหลอกเพื่อนจริงๆในแอปก็ในตัวแอปก็ซ่อนได้นะครับว่าไม่ให้โชว์
ครับ ครับ
information ข้างล่าง
โอเค
เราก็เราเล็งไว้ที่นึงแล้วเราก็หลอกอันนี้ก็เป็นแล้วแต่ว่า
<laughs> ครับผม
<laughs> ว่าเวลาเล่นจะเล่นกันยังไงนะครับเพื่อความยุติธรรมสำหรับคนพัตที่หลัง
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ไอ้ว่าใครพัตก่อนพัตหลังก็คือตามกติกาคือไกล
อืม
ใครไกลกว่าไอ้คนนั้น
ครับ ละเอียดมากครับละเอียดมาก
นะครับเมื่อกี้โปรปามพัตยังไงวะพัตเท่าไหร่นะ8หลา
มีกี่
speed 9 ก็พัตประมาณ
8 หลา speed 9ครับอันนี้ speed 9
5เนาะ
เดี๋ยวผมกด go ให้ครับจึ๊บ เฮ้ยธงดูดี
ทองดูดีทองดูดีทองดูดี
โอ้ โหใกล้มาก 2 pin 1 ฟุต
โอเค
1 นิ้วครับ
โอ้โห
อันนี้ player
ได้ครับนี่ player หนึ่งก็คือปาล์มกลับมาเป็นปาล์มครับผม
1 อ๋อปาล์มอยู่โอเคครับ
ในเมืองนอกเขาคือเขาตั้งให้ที่ 10 ที่18
yes 2 พัต
นิ้ว
tap in ไม่ยากครับฟุตเดียว
tap in ไม่ยากฟุตเดียว
ถ้าของจริงก็กิฟแล้ว
ใช่ถ้าของจริงเพื่อนต้องให้แล้ว
ของจริงก็กิฟแล้วกด go ให้ครับจึ๊บ โอเค
โอเคพอเสร็จแล้วเราก็ไปหลุม2หลุม3กันต่อนะครับ
อันนี้คือเซตเล่นได้18หลุมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราฝึกพัตเนี่ยระยะไม่ต้องมีพรมส่วนใหญ่จะหยุดแค่ประมาณ7ฟุตไหมครับ
พรมที่ยาวที่สุดอยู่ที่3หลา
6-7 ฟุตนะพรมที่บ้าน
ที่เขาขายกันพรมตามบ้านนะครับ
ครับ ทั่วไปครับ
ทั่วไปแต่ว่าก็ มันก็จะมีเนินเราก็ ต้องปรับด้วยแหละว่ามันคือเท่าไหร่แน่นะครับ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะมีเนินหน่อยแต่นี่คือเนินอ่ะมันอยู่ใน
อยู่ในแอปเลย
แอปครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกได้เลยทีนี้เราไปหลุมต่อไปโอ้โหอันนี้เชิญพี่ดำก่อนเลยครับดู slope แล้ว
อันนี้เป็น
ยากมาก
<laughs> โอเคได้ครับเพราะสกอร์เท่ากันเนาะยังไงก็ได้
ใช่ใช่ สีม่วงๆอยู่ทางซ้ายเนี่ยโอ้โห
21 หลา ทางซ้ายสีม่วงใกล้ธงไม่มีลายเหมือนกัน
ไปดูเดินไปดูนิดนึงครับมีเดินไปดูครับจึ๊บ โหมีลายต้นทางครับอย่างนี้
อ๋อใกล้ทองลายสวนนิดนิดเดียว
โห มี2ลาย
โอเค
ถ้าไม่เดินดูที่หลุม
ก็หลุดได้ใช่ครับ
ก็ไม่ได้อันนี้เดินดูหลัง หลุมได้ไหมครับ
อ่าได้ได้
ดูหลัง
มันสุดได้แค่นี้ครับ
อ๋อสุดได้แค่นี้โอเค
อันนี้คือสุดละเพราะว่ากดไปข้างหน้าต่อไม่ได้ผมให้อะไรเดีย
แต่มันใช้ง่ายดีครับมันใช้ง่ายดี
ลายจากซ้ายไปขวาผมให้ซ้ายสัก
นี่เราก็เลื่อนเอาครับไม่ยาก
ใช่ครับ3 องศาแล้วกันครับ
3 องศา ในระยะ21 ฟุตคือ
มันจะเท่ากับ 1ฟุตครับเพราะว่า3
1 ฟุต
องศาบางทีคืออย่างที่ M point เขาใช้นิ้วอะไรมันก็ใช้หลักการเดียวกันใช่ไหมครับอ่ะผมก็ตั้งเสร็จปุ๊บ
ครับ ทางลงนะครับ
ทีนี้ 21 ฟุตทางลงแรงนะครับ
มันมี Bird Eye View กด Bird Eye View นี่
เปิดไอ
โอ้โหลูกนี้ตีไป on อยู่ location ไม่ค่อยดีครับ
เพราะว่า ยังเซตตอนนี้คือเซตให้แค่ใกล้นะครับเพราะว่าจริงๆคือไม่ได้ขยายให้มันไกลกลัวมันจะยากไป
ครับ ครับครับ
นะครับ
ลองดูครับตอนนี้เราได้เปรียบนิดหน่อยเพราะเราจะเห็นเขาพัดก่อนนะครับ
เราจะเห็นเขานะครับ
กดโกฮะ
กดโกครับ
โอ้โหตกลาย
ลายไม่พอ
ตกลายแต่ว่าน้ำหนักดีมาก
น้ำหนัก
โอ้ย two pin อีก3 ฟุตเราเลยไปเยอะอยู่ครับเลยไปเยอะอยู่
เลยไปเยอะเลย
เลือกระยะก่อน
รู้ละรู้ละ
แต่ผมดู slope เนี่ยผมจะให้ประมาณวงกิฟครึ่งครับ 2.4 ฟุตโดยประมาณขอบคุณครับ
ได้ครับ
เรารู้น้ำหนักแล้วได้เปรียบฮะแต่เราธรรมชาติเป็นคนพัดแรงครับนี่กิน
<laughs>
speed เท่าไหร่นะครับอันนี้
speed 9ครับ
speed 9
แรงกว่าผมไหมถ้าจะไม่ผิด
ยัดไปเลยยัดไปเลยโอ้ยโอ้ยเฉียวไปนิดนึงโอ้โหแต่เลยไป4
โอ้ ย
ฟุตฮะ
พอ
ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
ต่อเลยครับ
ตั้งลายนิดนึง
โอ้โหต้องตั้งลายบนเครื่องซิมเลยนะครับ
ตั้งลายตั้งลาย ตั้งลายดูแล้วลายน่าจะตรงๆ
อืม อืม โอ้
ไม่ยากครับ
ยกดดันแล้วครับกดดันแล้ว
เซฟพา 4 ฟุตครับ
เราใกล้กว่าเขาอ่ะ
3 ฟุตครับอันนี้
เราใกล้กว่าเขา
3 ฟุต 2 นิ้ว
ผมดูแล้วผมให้ซ้ายในดีกว่านะเพราะว่าคือขนาดหลุมในแอปนี่คือทำ
เหมือนจริงเลย
ขนาดเท่าของจริงแล้วก็
หลุมขนาดกี่นิ้วครับ
ตอนนี้จำไม่ได้จำได้แต่
<laughs> แต่หนึ่งให้เป็น1 นิ้วทางซ้ายก็คือซ้ายในนั่นนะครับ
ครับผม
ยังไม่ถึงปาก
แล้วก็ไอตัวสมการที่ว่าลูกเข้าไม่เข้าก็ล้อตามสมการของจริงเลยนะครับ
ครับ โก้ โอเคลงไปเหมือนกัน
รอด หลุมสุดท้าย
อ้าวเทอร์โบ
เทอร์โบครับ
ปามไปก่อนบ้างฮะเดี๋ยวขอเลือกลายก่อนต้องเดินดูหลุมก่อนนะครับทางลงนิดหน่อย
ปามไปก่อนนะครับ เริ่มกดดันแล้วครับหลุมนี้เทอร์โบด้วยนะครับ
ทางลงนิดหน่อย
ใกล้ๆหลุมก็ยังมีลายขวาอยู่ ธรรมดา โอเค 22 ฟุต
ใกล้ตัวเราลงเยอะ
ขวาไปประมาณ10 นิ้ว
หน่อย
22 ฟุตก็ประมาณเดิน11 9เทอร์โบครับหลุมนี้
โห
เป็นไงฮะ โอ้ตกลาย
ตกลายเฮ้ยแต่น้ำหนักถูก
โอ้ตกลายน้ำหนักดี น้ำหนักดีนะตกลายครับ
1 ฟุต 2 นิ้วนี่แหละครับ
1.2ผมว่าหรือจะมากกว่านั้นครับ
เท่านี้แหละครับน่าจะกำลังดี
1.2 โอเคฟุตลงเนิน
7 หลาลงเนิน
โอ้แต่พันหน้าไม้ดีมากครับ โอ้ยเบา
เบา
เอาเหลือ3 ฟุต3 ฟุตนี่เกือบเมตรนะครับ
เบาเยอะเลยเอาละเอาละ 1 หลา
มีลายขวานิดๆเกือบตรงขวาเกือบตรงครับอันนี้
โอ้โหงั้นเราพัดตรงก็ควรจะลงนะ
จะเผื่อไหมครับไม่ต้องเผื่อเนาะใช่
เอาละครับระยะขาสั่นครับ
<laughs>
ระยะหนึ่งระยะนี้
เทอร์โบนะฮะหลุมนี้เทอร์โบครับ
โอ้โห มีกดดันมีกดดัน
<laughs> โอ้น่าจะดีโอ้ยตบหรือเปล่า
ตบนิดนึง
โอ้โหตบแต่ยังลงฮะตบแต่ยังลงอันนี้อยู่ในวงกิฟต์ครับ
แต่ก็ยังลง ถ้าเกิดว่าตั้งเป็นของ ให้เปิด option ให้มันมีวงกิฟมันก็
อันนี้เรา
เป็นวงกิฟแล้ว
tap in tap in พอครับ
tap in นะครับ เรียบร้อยโอ้โหสวยงามมากครับ
ง่ายๆ
ก็สรุปสกอร์นะครับทุกคนได้2
ครับ
พัตกันหมดเสมอกันครับ
โอ้ผมว่าต้อง sudden death หลุมต่อไปผมว่า15 ฟุตหลุมต่อไปนี่น่าจะ1พัตได้ลองดูครับลองดูครับแถม1หลุมแถม1หลุม
ได้ครับ
อุ้ยยากด้วย
15 ใครก่อน
เชิญก่อนครับเมื่อกี้ปามก่อนไปแล้ว
ผมก่อนใช่ไหมครับเท่าที่ดูโอ้ลงเนินเยอะนะ แต่ว่าลายไม่ค่อยมี
ลงเนินเยอะลายขวานะครับสังเกตว่าลูกขาวๆเนี่ยจะกลิ้งลงไป ที่หลุม
โอ้ลงเยอะมากเลยอะแต่ว่าลายไม่ค่อยมีเลยอะ
ไปลองดูลองดูครับลองดูครับ
ได้ครับ ต้องลองดูครับประมาณ5 นิ้ว
sudden death หลุมหนึ่ง
Sudden Death โอ้โห
ทางลงด้วยทางลงกิน
ทางลงด้วย 5 หลา
ครับ โอ้พัดตรงจริงครับพัตเตอร์ดีมากเฮ้ยลงแล้ว ลงแล้วโอ้โห
เฮ้ย
ลงไปเลยครับ
กดดันครับ
โอ้โห
กดดันแล้วครับ
เมื่อกี้เล็งอะไรไปครับ
เมื่อกี้ 1.5 องศา
1.5 ยุ่งแล้วครับทุกคน
เอาล้อไหม
ยุ่งแล้วครับทุกคนเอาเราก๊อปปี้เลยครับ
1.5 นะครับ
1.5 ครับแต่ละพัดเหมือนเขาหรือเปล่านี้ไม่รู้นะฮะ
มีตบซ้ายนิดนึง
ลองดูครับ
ลองดูนะครับ ก็ยังได้ลุ้นครับยังลุ้นยังลุ้นยังลุ้นเกี่ยวครับ
โอ้โหตกลาย โอ้โหเกี่ยว โอ้โหเกี่ยวลูกเกี่ยวยูเทิร์นเลยไหมไม่โอ้โหเหลือ3 นิ้ว tap in tap in
ก็คือกิฟละครับผม
เกือบลงครับเมื่อกี้เกือบลง นี่แค่นี้เลย โอ้โหเกือบลงเกือบลง
เรียบร้อยโอเคขอบคุณคร
ครับผมขอบัคุณมากครับขอบคุณพี่ดามครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
คือจริงๆเมื่อกี้คิดไว้เนี่ยถ้าเรามีเครื่อง
ก็
PRGR นะครับตามที่หลายๆท่านรู้บอกระยะอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าสมมุติเรามีห้องซิมอยู่บ้าน เครื่องนี้ ราคาแค่ 10,900 อย่างที่ทราบนะครับเราแค่วางไว้ แล้วเราก็กำหนดเลยครับภาษีเราจะกี่หลาสมมุติ420หลาผมก็หยิบ driver มาตี
อืม
เราก็420ลบสมมุติตีไป300หรือ120ก็เอา wedge มาตี
ครับ
wedge ไปตี on ไม่รู้แหละ on เท่าไหร่แล้วก็ใช้แอปอันนี้ได้
ใช่ครับ
แล้วก็มาพัตจริงโดยเท่ากับว่าเหมือนเรามี Golf Simulator ในราคาอันนี้ 1,900 อันนี้พี่ดำจะแจ้งราคาเลยไหมครับ
ตัวนี้ ได้ครับราคาของตัว OnePutt นะครับอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับแต่ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับจนถึง
ครับ ครับ โปรโมชั่นครับ
ใช่
เท่าไหร่ครับ
จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
สิ้นเดือนพฤศจิกาตอนนี้
อยู่ที่ 9,500 บาท
9,500บาท
นะครับ
โอ้
ก็เข้ามาเช็คได้ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็ทักแชทเข้ามาที่
ครับ
oneputt.me นะครับ
ครับครับเป็น
ครับผม
Line Official
วันถ้า Line จะต้องเป็น Line @progolf.asia เป็นบริษัทครับแต่ว่าถ้าเกิดเข้าเว็บไซต์เดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้
ครับครับเดี๋ยวปาล์มขึ้นข้อมูล เดี๋ยวขึ้นข้อมูลข้างล่างให้
ได้ครับ
นะครับก็เท่ากับว่าถ้าคุณมี PRGR 1,900 อันนี้ 9,500 ก็คือเหมือนมีกอล์ฟซิมในราคาแค่
ครับ
20,000 บาท
โอ้โหถูก
คือตีก็ได้พัตก็ได้แล้วคือโปรแกรมนี่อย่างที่บอกดูง่ายมากเลือกได้ด้วย
ครับ
อากาศร้อนก็อยู่ในห้อง living room ที่บ้านได้
วันนี้ร้อนมาก
เย็นๆ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
หรือฝนตกก็ได้ ก็เพราะฉะนั้นสบายมากพื้นที่ใช้ก็นิดนิดเดียวเอง
ใช่ครับ
ยิ่งอย่างถ้าเรามีพื้นที่ตีมีเน็ตอยู่บ้าน เราก็โอ้โหเหมือนออกรอบได้เลยบางใครจะไปแข่งสำหรับเยาวชน โปรบางทีก็เอา
อ่า
layout มากางว่าหลุมไหนกี่หลาแล้วก็เล่นตามอันนี้ได้แล้วก็พัต เราก็รู้ระยะฟุตอยู่แล้ว
ครับ
green speed ก็เลือกได้
ครับ
9กับ10นะครับ
9กับ11
9กับ11 9กับ11ครับผมเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับ
ครบเครื่องในราคา ถ้าสมมุติคู่นี้ก็แค่
20,000 นิด
20,000 นิดๆ 20,000 นิดๆเท่านั้นเองก็ถ้าท่านใดสนใจ
ๆก็
ก็ทักมาตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลย
ครับ
นะครับ
โอเคสำหรับวันนี้มี
เดี๋ยว สำหรับวันนี้ ประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับพี่ดำขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณพี่ดำด้วย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับ ให้ดูขนาดของที่ซ้อมพัตนะครับอุปกรณ์ซ้อมพัต เล็กกว่าเหล็กยาวประมาณ2 ฟุตเท่านั้นเอง และยิ่งถ้ามี PRGR ด้วยนี่คือพร้อม ออกรอบได้เลยครับ